เอ้ย แหมพี่น้อง ตะแกรง โอ้ตะแกรงประตูน้ำ พูด ปลาอยู่ในหันละบัดนี้ โอ้ปลาเขาในนี่แหละ แต่ที่ตึกได้คือต้องพุ่นละโลยตัวลงมาจากพุ่นแล้ว <laughs> ตึกเราออกก็ได้ <laughs> แกงประตูน้ำพี่น้อง หาปลากันอยู่นี่แหละ ใกล้ๆแหละ อืมไงไงไงผุดผุดผุด อ้าวมาดูเสี้ยนแหของแท้นี่ พ่อใหญ่เป๋อ ของแท้จากบ้านน้อยคุยมาด อาวุโสที่สุดละ เสี้ยนป่า นี่ประตูน้ำพี่น้องประตูน้ำโนนเชียงบัง ผลละวานอยู่ในประตูน้ำ โครงการปรับปรุงประตูน้ำ ที่สูบน้ำออกให้หมดแล้ว กำลังงมอยู่พี่น้องหมานๆคุณตา มามาเบิง นักหวานอาวุโส ตาเป๋อ <laughs> เนี่ยเซียนปลาตาเป๋อ ของแท้เลยพี่น้อง นี่อาเจีย กำลัง ขึ้นแหเช็คความเรียบร้อย เอาขึ้นแหแล้วพี่น้อง ตาเป๋อขึ้นแหแล้ว นักหวานอาวุโส จากบ้านน้อยคุยมาด โอ้ยว่างามว่างามแต่วานแม่ เจ็ดสิบเจ็ดปีพี่น้อง ยังแข็งแรง โอ้เบิ่นตาเปิดกำลังงมพี่น้อง งมงมยังงมอยู่
ปรากฏปลาเก๋
งมอยู่กำลังงมมาเบิ่งถุงปลาพี่น้อง เอาเอาเหมือนนี่ท่านเห็นของไงก็เอาเบิ่งนี่ก็พอแล้วโอ้ไงเถอะงามงามจังนี่ ปลานางกันบ่
แม่นครับ
ปลานางปลากด
อ่าปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน
แม่นปลา
เอามันมาทีมงาน
ครับ
ปลาปลาปลากดเลย
กดน้อย
โอ้โหปวดปวดปวดพี่น้อง เก็บไปเก็บแต้มไป
ตาเนี่ยเดี๋ยวตัว
เอออ่าเริ่มได้แล้วอุ้ยหลายๆหลายๆอยู่พี่น้องคุณ เอาเริ่มได้แล้วเริ่มได้เอ้า
แล้วได้แล้วได้เมียอยู่สัวแล้ว
รีบเอาใส่ โอ้เดี๋ยวปลานางงามๆเลย
เออปลาด้างเมียอยู่สัวครับเมียอยู่สัว
ปลานางสูเมื่อเจ้าสัวพะนะ อุ้ย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เมียอยู่สัวครับ
มันมัน
ได้แล้วได้แล้ว
ปลานาง งามงาม ปลาเบิ่งเบิ่งระดับน้ำพี่น้องพุดพุดพุด ประตูน้ำ ว่าเนี่ยอะไรประตูน้ำ เครื่องจักรก็ทำงาน แมคโครพุด ทำงานฟังพุด ฮะ
ไฟแตกปวดปวดวะท่าพี่
ใจเย็นใจเย็นเอา ปลายังนอน
มายังบูบาด
อ๋อทำออกอีกแล้ว
ไปบูบาด
ปลาคอออกไปตัวหนึ่งแล้ว
ยึดตีนไว้อีกก่อน ยึดตีนไว้อีกก่อน
เอามาลุ้นพี่น้องมาลุ้น คือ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 
ทางไหนบูบาด ไม่ว่าไปอีกแล้วเด้อ
เดี๋ยวว่าออกเด้อบัดนี้มันมันเฮา กำลังลุ้นอยู่พี่น้องกำลังลุ้นอยู่ กำลังมีสัมผัสแล้วสัมผัสแล้ว อุ้ยอุ้ย มีสัมผัสแล้วสัมผัสแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้เร็วได้แล้วว้าวอุ้ยปลาช่อนปลาช่อนโอ้ยช่อน โอ
ปลาคอ้เถาปลาคอเถา
ฝีมือฝีมือฝีมือ โอ้
โอ้มันออกแหอยู่พุ่น
เริ่มมาแล้วมาปลาช่อนปลาช่อน โอ้ดูวันปลาดูปลาช่อน เก็บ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  นี่ตัวใหญ่ตัวนี้แม่
ออกแหบ่
เนี่ยรู้อยู่ดอกเจ็ดแปดขีด เอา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  ปล่อยออกแล้วอย่าออกแล้วเออปลอดภัยแล้วบัดนี้เอาเอาเอา
เออ เอ๊ะ
มาแล้วทีมงานเริ่มได้แล้วเริ่มได้
แหขาดที่ว่าตัวนี้หัวออกได้วะ
เอาเฮียจีมครับทีมงานปุ่น
แหขาด
อักเอาอยู่แน่นะ อักเอาอยู่ในช่องประตู อ๋อ ไม่หนีแล้วอักเอาอยู่ในประตูน้ำ อักเอาในประตูน้ำมานะพี่น้อง จัดเลยจัดเลย เอาเบิ่งชมวิว ฮะ ฮะ
ข้าวอ่ะ
ไปยัง
เบอร์เลย
นี่กำลังนั่นไหม แม่มันกำลังไทยโอ้ยปลาข้าวมานะ นี่แปรปลาข้าวบนปลาข้าว ปลาข้าวหลุดเอาอยู่ในนี้ละ นี่เปื้อนี่เปื้อ นั่นนั่นบอลนั่นบอลนั่น นั่นนั่นนั่นบอลอยู่หันมุมนั้นมุมนั้น มุมมุมนี่เลยมุมนี่เลยใช่นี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 ่ขอเห็นด้วย นี่นี่นี่มันมอนอยู่มุมนี่ เออ เฮ้ยเมียนมันบุเรียนออกมา
มันออกแหไปกัน
บอกแง่น่ะ เอามาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นเอาแหลงก่อน
มันออกแหเจ้า
นี่เปื้อนี่เปื้อออก ออกปะ
มันทางออกทาง
นี่มันบุญอยู่นี่มาหัน
ฮะ
มีเสียดายแท้
มันทางออกอย่างเลย
ออกเลยดิ
ออกไปแล้ว
เออออกไปลัดเลยลัดเลย ลัดเลยลัดเลย เอาปลานางเตี่ย โอ้ยายแปลวแล้วปลานางน้ำเขาแล้ว เอาเอาเอางามๆพี่น้องพูดเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ปลานางปลานางงามงามเนี่ย เนื้ออ่อนแซ่บคักเด้ปลานี่ เอาเอาไปล่าปลา ปลาข้าวกันพี่น้อง
ปลาเข้าแล้วปลาเข้า
ตัดปลาข้าวกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละคุ้มกันอยู่ เบิ่งปรากฏพี่น้อง <laughs> เก็บอาวุธ <laughs> เก็บอาวุธกัน
เอาไว้
เก็บอาวุธปรากฏแล้ว เอาเอาเอา มันหมานเนาะมันหมาน เอาขึ้นแหแล้วพี่น้อง <laughs> เกาะเลยวะแหเกาะ แหเกาะประตูน้ำพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งเงเปื้อ เงเปื้ออยู่อีกช่องหนึ่งเนี่ยพี่น้อง <laughs> ช่องประตูน้ำ เอาเบิ่งท่านอาวุโสใกล้ๆ เจ็ดสิบเจ็ดปี ย่างเจ็ดสิบแปดยังแข็งแรงอยู่ นักหว่านอาวุโส โอ้อัดเขามุมเลยพี่น้อง อัดเขามุมเลย อ๋อมีหลุนบ่ ปากกา เอาเยเปิดเดี๋ยวปากกาพี่น้อง หมานเด้อ เยเปิด โอ้ตามหาปลาข้าวบ่ท่านเห็นอยู่พี่น้อง หลุดออกไปสองสองแหสองผืนแล้ว งมกันอยู่พี่น้องงมกันอยู่ แหมมีหมองหอยแหดีแต่เนาะบัด <laughs> หมองหอยแหพี่น้องคุณ โอ้ อันนั้น โอ้ขั้นกันอยู่นี่แหละอยู่ตะแกรง ประตูน้ำเลย แหว
ตัวใหญ่เติบเพื่อนของสามโล
แม่อยู่ดอกสัมผัสทั้งสอง ใบไว้นี่ตัวนี้โอ้มาเบิ่งมาเบิ่ง
ปลาอีกำอ่ะ
โอ้ยกำก็มี
เนี่ยอีกำใหญ่
มีไปกำนี่นี่นี่
ว่าตัว
โอ้ตัวมีไปกำตัวหนึ่งว่ะ โอ้ปลาอีกำอุ้ย
ว่าเป็นยังตัวใหญ่แต่ว่า
พี่น้องไปกำ <laughs> ดิ้นแล้วกันเนี่ยอ๋อ ปลาเพีย หรือปลาอีกำอืม
ตัวดำเลย
แต่เห็นนี่ลีว่ะ
คือ
โอ้ปลาอีกำ
โอ้ยผู้กองมาบอกว่านี่เขา เพิ่นบอกว่าเนี่ยเพิ่นเห็นมันดำปื้อ
ไปแล้วรัดไปแล้ว ห่างห่างห่างยังยังบุญอยู่ยังบุญอยู่ เฮ้ยอย่ามาพี่ได้อย่ามาพี่รัดไปแล้ว มามามาเห็นแล้วเห็นแล้วตะเปิดเร็วเร็ว โอ้ยลุ่นลุ่นได้ลุ่นได้ โอ้ยถึงมาเนาะถึงมาเนาะเอาไหมเอาไหม มามาไม่อีกบ่ พี่น้องพี่น้องลุ่นได้บ่เนาะ โอ้มันบ่ได้ บ่ได้ห่างไว้เนาะ
บ่ได้ห่างไว้เด้อ
จะได้ห่างไว้ดิ บ่มีโอกาสแล้วบ่หัน ขึ้นอยู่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 
กันได้ห่างมีโอกาสอยู่บ่หั่น
ตำบ่ตำบ่
บ่บ่
บุยบุยสองเทียเลยดิ ตึงแน่ให้เนาะ ปลาหน่อยโดดพี่น้องคุณเอ้าโดดดีแท้ <laughs> เบิ่ง ปลาโดดนะ เอ้าเปิดได้ปลากด เอามาเบิ่งปลากดนะโอ้ยโดดได้ไหม มันนี่ปลาแขนนี่เลยว่ะพี่น้อง
กดหน่อย
ปลากดหน่อยปลากดหน่อย
บ่ได้
ได้ปลากดปลากด
เตะ
ได้ปลากดปลากดเนี่ยเปิดแล้วเก็บปลากดพี่น้อง นักหว่านอาวุโส อ่าถือก็ได้นั่นน่ะ ถืออยู่ <laughs> นั่นนั่นนั่น ถืออยู่นั่น นั่น ปลายังตัวนี้ ปลาขาว
ขาว
เอาเอาเอา มามามาหลุนเฮามาหลุน หลุนว่านกวมพี่น้อง ว่านกวม ก้อนหินเลยว่านขนความหิน แต่คือเก่าโดนมาละควายไล่ไปพี่น้อง ควายไล่ไปได้นี่ เอาเอามาเบิ่งกระชัง มาเบิ่งกระชังนี่เฮา โอ้กระชังนี่ลอยน้ำบ่ได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียกระชังเขาเดียว ปลาขาวหลาย เออเออเออกระชัง อู้เต็มเลยปลาขาวอุ้ยปลาขาวปลานาง อุ้ยปลานางปลานางงามเลยตัวนี้ พี่น้อง ปลานางปลานาง ปลาขาว เอามันมัน อยู่ในช่องว่ะ โอ้ยไอ้กิมอยู่ในช่องพุ่น บ่ยอมออกจากช่องประตูเลย อักเอาอยู่พุ่น อ้าโถเซียนยืนอยู่ทั้งพุ่นมาลงมา เอาไงพิน เอาว่านสู่กัน พุ่น มันหมานเด้อพุ่นโดดจุงยางยางอยู่พี่น้องป่า ว่านแล้วห้าวพี่น้องห้าว ห้าวรุ่นกัน อันนี้แหทียังน้อยอันนั้นห้าง บ่ต่ำบ่ต่ำ เอามาลุ่นห้าวพี่น้องกำลังห้าวกำลังห้าว สิหมานบ่ <laughs> หมาน โอ้ <laughs> ตึกหลายตึกหลาย ปลาขาวปลาขาวปลาขาว โอ้ปลาขาวพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ พุ่นด่างกำลังมา ด่างกับโล่งวิ่งกับมีพี่น้องทั้งเทิงพุ่น บวกน้อยๆทั้งเทิง ชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ หาปลา เสี้ยนแห่ร้ายมื้อนี้ ซุ่มพี่น้องซุ่มซุ่ม โอ้งามงาม โอ้ยผุนปลาใครปลาน้อยโดดมา ปลาน้อยโดดมาพี่น้องปลาน้อยโดดมา ปลาน้อยโดดไหม อืมปลาห้าวน้อยโดดดองๆเลย เอามาเบิ่งห่าวพี่น้องมาเบิ่งห่าว มาเบิ่งห่าวสิหมานบ่ <laughs> หมานบ่หมาน อุ้ยโดดแล้วปลาโดด ปลาขาวโดด ถือกูได้นี่สิถือกูได้โอ้ โดดตัวหนาไหม อืมแห่ห่างจักหน่อยเนาะ เอาปลาใหญ่ ปลาน้อยมันโดดออกหมด โอ้ยมาเบิ่งกันนะอักเอาอยู่ในประตูประตูเล็กนี่แหละพี่น้อง ประตูน้ำนี่แม่ ตรงนี้อักเอาไหม โอ้ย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  มันหมานนั่นเก็บแล้ว <laughs> มันถูกปาก
มันอยู่มันอยู่มัน
หมานอยู่หมานอยู่โอ้
เป็นหู
มันหมาน
ให้กูสมืออยู่
โอเคโอเค โอ้ยอักเอาอยู่มุมนี่แหล้วเนาะ
โอ้ที่นี่แหละมองมัน
นี่ ประตูน้ำนี่พี่น้อง
ส่วนตัวตัวของมาบ่เขา
เอ้า แม่พอกิมก็อักเอาคนละมุมมาเนี่ย
เนี่ย
เบิ่งกันนะ
ซ้ำเก่าซ้ำเก่า
ซ่อมแหไปพร้อมตัวนี่นั่นว่า
ว่า
อะโทษซ่อมแหไปพร้อมเลยพี่น้อง
โอ้โห บ่ได้
เอามาเบิ่งกันนะ
เบิด
สิหมานจังหมานบ่โอ้หมานที่ดีล่ะพูดหมานอยู่หมานอยู่ นี่หมานอยู่ มักแต่ปลานี่แล้วล่ะไอ้ปลายังนี่แม่ครับบ่ตายเอาไปเลี้ยงโอ้ยปลานี่แม่
อีกำ
นี่กรรมแม่
สองตัวเลย
เต้
ว่าได้ตัวหนึ่ง
มันสิตายบ่วะ
ตาย
โอ้ยกรรมอ่ะเสียดายเลยมึงเนี่ย คนหาปลา เอาสู้กันไป เริ่มล่าแน่หรอก ทั้งปลาทั้งคนล่ะพี่น้องล่าแน่หรอก เอาก็ว่านสู้กันไปฝุ่น บรรยากาศสวยๆสะพาน ประตูน้ำประตูน้ำกุดโนนเชียงบัง โครงการโขงชีมูล หว่านแหหาปลาพี่น้อง เอาเอามาเบิ่งกระช่าง หว่านปุฟังเลยตัวนี้
ปลาปรากฏ
ครับปรากฏ
ปลากระแยงนั่นแหละ
อึ๊บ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 
ผมปลากระแยงเนี่ย
เอามาเบิ่งกระช่าง สิหมานหมูหมาน
เฮ็ดให้ปลาหมูอยู่
โอ้ได้อยืนวะ
ปลาหมู
ตัวมันหันปลายัง
ปรากฏ
อืม
นี่ปลาขาวมันให้ไหลอยู่ในในขางหิน
โอ้โหโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง อุ้ย ดินเลยดินเลยโอ้ ปรากฏมาเนี่ย
กดครับกดเหลือง
โอ้ปรากฏเหลืองงามว่ะ
กดเหลือง
พุ่นเบิ่งตาเขาโอ้ ปรากฏงามงามงาม เอาปิดไว้ก่อน โอ้ประตูน้ำพี่น้องปล่อยน้ำออกสูบน้ำออก พุ่นเสี้ยนแห ยันมีกีก <laughs> อยู่ในช่องช่องประตู อักเอาอยู่พุ่น
ไว้คุณเรา
เอามาเบิ่งกันเอ่อคุณตาปล่อยไว้เพิ่นไว้ตั้งมื้อเช้า ครับแต่ไปเบิ่งเสี้ยนแห ปล่อยตาถิ่มไว้
เจ้าบ่ขึ้น
เราก็สิหมานอยู่ที่ เอาเอามาเบิ่งกันพี่น้อง
เจ้าบ่ขึ้นเจ้ากับบ่เห็น
อึบอึบอึบพุ่น
ข่อยแม่ค้าลงมือเจ้า
มีหมู่อยู่มี คุณยายอยู่หาพุ่นข้างๆ เราก็ได้หลายอยู่เราวิ่งสอนเอาพี่น้อง
มาเด้อซุ่มหญิง
วิ่งสอนพุ่นโอ้มีอีกพุ่นพุ่น พุ่นเพิ่นก็ได้คือกัน เอาเบิ่งตากัน ตาเจ็บแต่เช้าละ เป็นไดบ่ เดี๋ยวว่าซองเบิ่ง อึบอึบอึบโอ้เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาได้อยู่ตัวนี้แม่
มาต้มมาต้ม
โอ้ยตาได้อยู่ อ๋อได้ปิ้งอยู่ตัวนี้ แม่ ดู
เจ้าพ่อปลา
คือเดี๋ยวคอตัวนึงด้วย
เจ้าพ่อปลาเผาน้ำมันเจ้าว่าว่าหัน
มัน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 
ข้าวใส่
โอ้
นี่หุ่นอยู่ลุม
ยมันมันมันพี่น้อง
จักแล้ว
เอาคุณตาได้อยู่เนี่ยได้อยู่
ได้อยู่เด้เรา
เอาสมอยากมาอยู่ดอก
ยันแต่มันเน่าแล้วเอา
เรา
เอาสมอยากมาอยู่
เราได้บัตรละละ
คนหาปลาพี่น้องคน หาปลา ปลาบกลงเพิ่นสูบน้ำออก
รวมดังไป
ปรับปรุง ประตูน้ำ พี่น้องคนหาปลาเต็มเนี่ย เริ่มล่าแล้วพี่น้อง บายแล้วบายแล้ว มันหมานเด้อ เซียนแห มันหมานพี่น้อง คุณเซียนแห กำลังจ่อบอน โอ้ซุ่มซุ่มพี่น้องกำลังซุ่ม อันยางใส่แล้ว บายเลยเด้พี่น้องบายแล้ว ซุ่มสองคนสามคน เห็นปลาบอนเมื่อกี้ ที่ได้ปะ มันมัน